ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปนะครับบทที่1นะครับต่อจากรอบที่แล้วนะครับ ก็ต่อมานะครับเป็นตอนพักกลางวันนะครับโฮริจิตะเนี่ยจะพาตัวไอโนโคจิเนี่ยไป แต่เคบอกว่าเธอเนี่ยจะกินข้าวด้วยกันนะครับ หลังจากนั้นโฮริจิตะนะครับบอกว่าได้รับการติดต่อมาจากยากามินะครับบอกว่าประธานนางุโมะเนี่ยเรียกตัวไอโนโคจิไปเจอเขา แน่นอนนะครับว่านางุโมะนั้นท้าไอโนโคจิดวลในงานกีฬานะครับ ตรงนี้ผมไม่แน่ใจนะว่าแปลถูกไหมแต่ว่าอย่าเชื่อมากนะครับ ลองไปหาข้อมูลหลาย ๆ ที่ดูด้วยนะครับ โดยต้องลงแข่งขันนะ5รายการนะ โดยนางโมะเนี่ยจะเป็นคนเลือกว่าต้องลงอะไรบ้าง แล้วถ้าไอโนโคจิเนี่ยพลาดหนึ่งอย่างเท่ากับแพ้นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยดูเหมือนว่านางโมะเนี่ยจะยังไม่ยอมปล่อยไอโนโคจิไป เพราะว่าเขารออิจิโนเซะนะครับกลับมานั่นเอง เหมือนนางโมะเนี่ยจะขิงว่าเขาเนี่ยกินข้าวกลางวันกับอิจิโนเซะมาหลายวันแล้ว แล้วยังชวนไอโนโคจิกินด้วยกันนะครับ สรุปคือไอโนโคจิเนี่ยบอกว่าไม่มีแผนอะไรเลยต้องกินด้วยกัน 3 คนนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิคิดว่าถ้าอิจิโนเซะเนี่ยยังติดต่อกับนางโมะเนี่ยเธอจะเติบโตขึ้นหรือไม่นะครับ และยังคิดอีกด้วยนะครับว่านางโมะเนี่ยจะทิ้งอิจิโนเซะตอนท้ายไหมไอโนโคจิเอาง่ายๆก็คือดูเป็นห่วงอิจิโนเซะนั่นเองนะครับแต่ตอนนี้เขามีหลายอย่างที่ต้องทำคืองานกีฬานะครับกับงานวัฒนธรรมที่ถึงเร็วๆนี้ โดยงานวัฒนธรรมนะครับที่ไอโนโคจิรับผิดชอบคือเมดคาเฟ่ตอนนี้ไอริไม่อยู่แล้ว แล้วก็ฮารุกะเองก็ไม่น่าให้ความร่วมมือแล้ว วันต่อมานะครับมีจังฮารุกะคุชิดะก็ไม่มาโรงเรียนเหมือนเดิม ถ้าทั้ง 3 คนเนี่ยยังขาดโรงเรียนต่อไปเรื่อยๆนะครับทำให้มีผลต่อห้องแน่นอน หลังจากนั้นครับอาจารย์ชาปชิระเนี่ยส่งเมลเรียกไอโนโคจิบอกว่ามีเรื่องอยากจะคุยด้วย ที่อยากไปคุยด้วยเนี่ยเหมือนว่าก่อนออกเนี่ยซากุระได้ใช้แต้ม 5,000 ทำอะไรสักอย่าง แต่ตรงนี้นะครับที่ผมไปหาข้อมูลมาจากต่างประเทศนะที่ผมเห็นเขาลง spoil กันนะครับก็คือซากุระนะครับให้แต้มไอโนโคจิ 5,000 ซึ่งตรงนี้นะครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับ เพราะว่าถ้าผมได้ข่าวสารใหม่มาแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตให้ทีนะครับในคอมเมนต์นะครับ ก็จบไปแล้วนะครับ ตอนนี้นะครับเราสรุปจบบทที่ 1 แล้วนะครับ ก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับ ถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ